สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวาดรูปวันต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งจะใช้ตัวแทนของสิงโตกับน้องช้างถือป้ายรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปวาดกันเลย เริ่มจากวาดใบหูทั้งสองข้างของสิงโตก่อนค่ะ แล้วก็วาดมาเป็นรูปใบหน้าของสิงโต ขั้นตอนการวาดรูปไม่จำเป็นต้องรีบร้อนวาดจนเกินไป ถ้าใครที่วาดไม่ทันให้กดหยุดคลิปไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยวาดตามนะ วาดวงกลมหนึ่งวงไว้ตรงกลาง หลังจากนั้นวาดจมูก ระบายสีดำ ตามด้วยวาดปากสิงโตกำลังยิ้มค่ะ วาดดวงตาของสิงโตกำลังยิ้ม จากนั้นวาดขนสามเส้นทั้งสองข้าง ตามด้วยวาดขนเป็นเส้นโค้งหยักๆไปเรื่อยๆที่หัวของสิงโตค่ะ วาดมือและแขนของสิงโตยื่นเข้ามาด้านขวามือ เพื่อจะวาดเป็นสิงโตกำลังถือป้ายนั่นเอง ต่อไปใช้ไม้บรรทัดขีดเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อที่เราจะได้วาดป้ายรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดค่ะ หลังจากนั้นวาดขาของสิงโตลงมาทั้งสองข้าง แล้วก็วาดหางของสิงโตด้วยนะ ต่อไปเรามาวาดใบหน้าของน้องช้างกันค่ะ โดยวาดใบหน้าจากนั้นก็โค้งมาอีกข้างหนึ่งเป็นใบหน้าค่ะ แล้วก็ตามด้วยวาดใบหูทั้งสองข้าง จากนั้นวาดงวงของช้างยื่นออกมาตรงป้ายนะคะ แล้วก็ตามด้วยวาดดวงตา วาดคิ้วและแขนของช้างกำลังถือป้ายด้วยเช่นกันค่ะ หลังจากนั้นใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นที่เราขีดค้างไว้นะคะ เพื่อเป็นป้ายนั่นเอง วาดขาของช้างและหางของช้างให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นใช้สีแดงเขียนคำว่า no drugs ไม่มียาเสพติดนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะวาดต้นดอกไม้ไว้ทั้งสองข้างของสิงโตและก็น้องช้างค่ะ เพื่อสื่อแทนความหมายของความอ่อนโยนและความปลอดภัยนั่นเอง สุดท้ายเราจะมาวาดรูปวงกลมแล้วก็มีขีดเส้นตรงกลาง แล้วข้างในก็จะเป็นรูปยานั่นเองค่ะ ขั้นตอนการระบายสีสามารถระบายสีตามจินตนาการของตัวเองได้เลยค่ะ ใครที่อยากระบายสีเหมือนพี่แพนด้า พี่แพนด้าใช้สี marker สีแปะไว้ให้ในลิงก์คลิปวิดีโอด้านล่างแล้วนะคะ ส่วนเบอร์ของสีก็อยู่ด้านบนที่ทุกคนเห็นในคลิปวิดีโอค่ะ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมีวันต่อต้านยาเสพติด ก็เพราะปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาระดับโลกค่ะ ส่งผลกระทบกับทั้งตัวบุคคล ครอบครัวและสังคม องค์กรสหประชาชาติ ยู เอ็น ได้กำหนดให้วันนี้เป็นวันรวมพลังของคนทั่วโลก เพื่อรณรงค์ให้คนเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และสร้างชีวิตใหม่ที่สดใสค่ะ หากคุณหรือคนรอบข้างกำลังเผชิญกับปัญหานี้ อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือค่ะ เพราะทุกคนสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ รูปของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าคลิปต่อไปอยากให้พี่แพนด้าสอนวาดรูปอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย